ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตี 5แล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแอดก็รีบลุกขึ้นมาอัดคลิปนะคะ ลงช่องให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะแอดก็กลัวว่า FC จะพลาดนะคะ ก็เลยรีบนำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมในวันหวยออกนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าก็ส่งตัวเลขมาให้แอดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังทันอยู่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขสูตรนะคะกับเลขดับไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าก็ให้แต่สายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ ถ้าใครตัดเล่นนะคะก็คงจะโชคดีไปกับสายด่วนลับๆนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะที่น้องจ๋าให้มี 905 907 แล้วก็ 052 092 นะคะ ถ้าตัดเล่น 09 นะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับสายด่วนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะสำหรับสายด่วนลับๆนะคะที่น้องจ๋าไม่ได้จับคู่ให้นะคะ 9009 นะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ให้ FC พิจารณาดูเองนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าน้องจ๋าก็ส่งตัวเลขมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือของงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปดูในงวดนี้นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็อยากจะให้ FC ของช่องนะคะ โชคดีไปด้วยกันในทุกๆงวดนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูของงวดประจำวันที่ 16 กันนะคะเนี่ยนะคะ สายด่วนลับๆนะคะ สายด่วนลับๆจากลพบุรีนะคะ ที่น้องจ๋าจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ งวดนี้ให้เลขวิ่งมาด้วยนะคะ แต่ว่างวดนี้ให้แค่ 2 ตัวนะคะ 3 ตัวไม่มีนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอ ทุกตัวที่น้องจ๋าให้นะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ไม่มี 3 ตัวนะคะ วิ่งบนล่างให้ 0 กับ 3 นะคะ วิ่งบนล่างเด่น 0 รอง 3 นะคะ ถ้า FC สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็รูด 0 ได้เลยนะคะ 01 00 ถึง 01 ถึง 09 นะคะ 00 ถึง 09 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าชอบสายวิ่งนะคะ ถ้าชอบรูดนะคะ ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบหลัก 3 ก็รูด 3 นะคะ ถ้าชอบหลัก 0 ก็รูด 0 นะคะ จับคู่ให้มี 03 30 06 60 63 36 83 38 93 39 นะคะ 9339 ก็จะตรงกับเลขของแอดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะกับ 06 นะคะ ที่แอดซื้อไว้เมื่อวานนะคะ ที่เลขของพ่อ 560 แล้วก็ตัดเล่น 06 ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็จะตรงกันนะคะ แอดคิดว่าน่าจะเน้นตัว 06 นะคะ คือโดยส่วนตัวแอดนะคะ ที่แอดเน้นให้นะคะ น้องจ๋าไม่ได้เน้นให้นะคะ แอดเน้นให้ตามที่แอดชอบนะคะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบก็ไม่ชอบตัวนี้นะคะ ก็ชอบคู่ไหนก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ตัวกันก็จะมี 16 61 แล้วก็ 75 57 นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเน้น 16 ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า 16 ก็จะตรงกับเลขเต่านะคะ ที่เต่าเดินเข้าบ้านนะคะ เต่าเดินเข้าบ้านละหลานของแอดนะคะ บ้านเลขที่ 50/1 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ 16 ก็ชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งแอดคิดว่าน่าจะมีลุ้นในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็จัดด่วนนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าใครจะได้เฮหรือจะได้ฮานะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดกับน้องจ๋านะคะ ก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางดีๆ แนวทางเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ส่วนตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่วาสนานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันร่วมกันนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับสายด่วนลับๆจากลพบุรีที่น้องจ๋าจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขที่แอดนำเสนอเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามสายด่วนลับๆจากลพบุรีที่น้องจ๋าจัดให้ในคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็หลังจากลงคลิปเสร็จนะคะ ท่านผู้ชมเช้านี้นะคะ เพราะว่าเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 16 เนาะ เช้านี้แอดก็จะเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในป่าที่เห็ดกำลังขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย ช่วงนี้ก็เห็ดขึ้นเยอะมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ เห็ดละโงกนะคะ โอ้ย น่าเก็บจริงๆค่ะ ท่านผู้ชม สนุกมากๆนะคะ เรื่องเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าแอดก็ชอบนะคะ ชอบเก็บเห็ดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย หมานจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปเก็บนะคะ แอดก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปวิดีโอลงช่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆนะคะ เต็มป่านะคะ ท่านผู้ชม ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ ก็คงจะเก็บไม่ทันเขานะคะ ท่านผู้ชม ได้แต่ถ่ายภาพนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ละโงกสีเหลืองนะคะ โอ้ย เก็บสนุกจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าทางบ้านของท่านผู้ชมเองนะคะ มีเห็ดแบบนี้ไหมคะ โอ้ย ทางนี้เขาเก็บทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ท่านผู้ชม หน้าเห็ดนะคะ บางคนเขาก็ไปส่องกลางคืนนะคะ แต่ว่าแอดไม่กล้าไปส่องนะคะ ท่านผู้ชม กลัวหลงป่านะคะ นี่นะคะ ดอกตูมดอกบานนะคะ โอ้ย บางทีก็อยู่เป็นแถวเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ สวยมากๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ